ซิกแซกซิก
เลือกทีมตรงข้าม
กระแสกซอกกระซิกลบรถยนต์ลบรถเมล์ลบฟุตบาทกระซุกซุกกระแสกซิก
ป่ามาช่วยที รวมตัว
ซิกแซกซิกกระซุกซุกกระแสกซอกแซกซิกกระซุกซุกกระแสกซอก
ขอโทษเด้ออามาไนที่อ้ายบ่ได้เหลือต้มอึ่งไว้ให้เจ้า ตอนนี้ก็ฮอดหน้าหนาวแล้ว มันคงสิบ่
รวมตัว
ซิกแซกซิกกระซุกซุกกระแสก
Double kill. An ally has been defeated.
แซกซิกกระซุกซุกกระแสก
เฮียโดนแน่ผู้หญิงโดนแน่แกทำอะไรแฟนกูนะเว้ย
ซิกแซกซิกกระซุกซุกกระแสกซอกกระซิกลบ
Defeated.
เฮ้ยพี่ไอมีอะไรคุยกันสิพี่ พี่ เฮ้ย มีอะไรคุยกันนี่โอ้ย
Kill. Double kill. An ally has been defeated.
เล่นบอลแบบดิจิตอลไม่ใช่ครับหลอกแบบดิจิตอลดิจิตอลโอ้หลอกดีมากแจ๋วอยู่แล้ว
เฮ้ยพี่ไอมีอะไรคุยกันสิพี่ พี่ เฮ้ย มีอะไรคุยกันนี่โอ้ย
มึงยังไม่ตายเหลือเชื่อจริงๆ นี่ขนาดยมพบาลยังลังมึงไว้ไม่อยู่
เฮ้ย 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 อย่าทำแบบนี้ อย่าทำแบบนี้ มาเกิดแบบนี้ได้ไงเราโอ้แตก
Destroyed.
ทีเดียวผมจะตาย จังหวะนี้ผมจะสวน
พริบตาเดียวโอกาสแค่พริบตาเดียวมันเปลี่ยนชีวิตเราได้
กันมาสักแค่จะขุดไปทาสีบ้านที่เธอบ้านอยู่ที่ไหนและฉันจะได้ไปเจอมี TOA แล้วก็มีที่เนอทาให้เลยทาให้เลยอินทรีย์ของฉันนั้นไม่ธรรมดา มีเอกลักษณ์ก็ผสมปลาร้าปลาตะเคียนฉันไม่เอามาทาปลานิลเลยปลานิลเลยเย้